อืม
แปดแปดมือหนึงก็ยาวเนาะเล็บมือเนาะ
อืม
แล้วสิซื้อหน้าตัดเล็บมาตัดอยู่ครับพี่น้อง
เฮ็ดหน้าเจ้าของ
ดีใจ น้ำตาแห่งความ
ออกมาปุ๊บแบบแบบไห้เสียงไห้หั้นนะ
ตื้นตันใจเนาะ เออ
เขาเจ้าก็เอามาพาดใส่
มือสอง
สบายดีอีหลาน้อยเป็นยังไงลูก
อือฮึ
ฮะ
มาทางนี้สิคะ
เอ้ย
นี่ค่ะ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
เป็นยังไงเนาะอีหลาเนาะ ได้ยักมือเราก็เงื้อ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ได้วันนี้วันอังคารเนาะ
ในวันจันทร์
แปดวันนะครับน้องซันวา ว่านี้ก็ไปเฮ็ด เข้าสำเนาทะเบียนบ้านไปที่เรียบร้อยนะครับ อ่า แม่กับไปเฮ็ดเท่ากับ ไปโรงพยาบาล ไปตรวจนะครับหมอก็ว่าอาการปกตินะครับสิได้ไป ตรวจอีก วันที่ สิบแปดเมษายนนะครับ ตรวจอีกรอบนะครับ อ่า
สบายได้อาบน้ำ
<laughs> เยี่ยมขึ้น น้องเป็นยังไงพัง ให้ปะ
บ่บ่ให้
ต้อง ไปกินนมนะครับ สองชั่วโมงกินนมเทียหนึ่ง สองชั่วโมงกินนมเทียหนึ่งนะครับ อ่า
สองชั่วโมงกินนมเทื่อหนึ่ง
เอากระสิ นี่เนาะ อาการน้องพังเป็นยังไงตอนนี้
ดีขึ้นอยู่ ดีขึ้นเยอะแล้ว
ดีขึ้นเยอะแล้วเนาะ
อืม
อืม ดีขึ้นเยอะแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย อีหล่าไหม เป็นยังไงบ้างคะลูกโอ้ย อีหล่าไหม ตอนนี้ น้องก็ได้ เจ็ดมือนะครับ ร่างกายก็แข็งแรงนะครับยามมื้อคืนก็ กินนมเก่งนะครับ
ว่างยังแบบ
ต้องพางกลับไปหาแนวมาใส่ มือให้ น้องซันวานะครับ น้องซันวา ตอนนี้ แม่ก็ ดำเนินการนะครับ เฮ็ดเงินสงเคราะห์บุตรหกร้อยบาทนะครับก็ กำลังดำเนินเรื่องอยู่นะครับตอนนี้ อยู่ อบตนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล ได้เดือนละหกร้อยนะครับกำลังเฮ็ด ฮ่าฮ่า เอ ครับ เอายังมาเอา เอาใส่ถุงมือนะครับ ใส่ถุงมือให้น้องซันวา
ใจยังใส่ทรงไหนเบิด
ฮ่าฮ่า อากาศก็ร้อนร้อนครับพี่น้องวันนี้อยู่อุดร
ไม่รู้
อากาศก็ร้อนร้อน
อืม มันจะพูดหน้าเจ้าของนะ
หืม
เฮ็ดมือนะโอ้บ่เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดแล้ว
เอา เล็บมืออีหล่ายาวบ่
อืม อันนี้ตัดเลย
แปดแปดมือหนึงก็ยาวเนาะเล็บมือเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิซื้อหน้าตัดเล็บมาตัดอยู่ครับพี่น้อง
เอาลูก มันจะขูดหน้าเจ้าของ ของมือบ่ไป
<laughs> เป็นยังไง น้องพังกินเขาแซ่บบ่
ที่เขาแซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ
แม่นมันอาจจะพอดีอยู่เนาะ
อะไรนุ่ง นุ่งส่งไปโลก
บ่บ่
มันร้อน
แม่น
อากาศก็ร้อนร้อนครับพี่น้อง
ไปใส่นี่แหละเวลากินนม เอ้ย
เมื่อวานกันชั่งน้ำหนักได้ได้สอง
สองโลเก้า
สองโลเก้านะครับเพิ่ม
จุดจุดหนึ่ง
สองโลเก้าจุดหนึ่งเพิ่มมาขีดหนึ่ง หาหมอ เอกสาร ครบ เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับโอนสำเนาเขาเรียบร้อยแล้วครับ
ลูกเป็นคนไทย แม่ยังเป็นคนลาวอยู่
<laughs>
เอาลูก
ลูกครึ่งลูกครึ่งสาวลูกครึ่งเนาะ
แม่น
นี่แหละเป็นลูกครึ่งนะลูกเนาะ อ่าก็ ขอ ขอบคุณนะครับ ลุงวิโรจน์นะครับ ที่โอนเงินมาให้นะครับ อีก
ว้าย
พันหกนะครับ ตอนแรกเพิ่นก็
เจ้าก็ใจดี
เท่าใดก็โอนเงิน โอนเงินมาหนึ่งพันนะครับ เพิ่นว่าสิให้เป็นวันเกิดหลานนะครับ ก็ขอขอบคุณลุงวิโรจน์นะครับ ขอบคุณ
ไอ้มัดทางหลัง
ที่
มัดทางหลัง
เมตตาเอ็นดู
มัดทางหลังให้ได้ปะ
ครอบครัวเฮาได้ดี
มัดมัด
เสมอมานะครับ
มัดทางหลังมัดทางหลังให้ได้ปะ
เอา
เวลากินนมเลยมัน
ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ทุกทุกท่านนะครับที่
เพียงว่า
รับชมคลิปวิดีโอนะครับ จนจบ นะครับ รับชมคลิปวิดีโอ
โอเค
ท่านนี้ก็ดีใจแล้วนะครับ พี่น้อง
โอเค
สนับสนุน พ่อได้เป็นค่านมน้องท่านว่านะครับเนี่ย ได้เบิ่งคลิปวิดีโออย่าขามโฆษณาก็พอใจแล้วครับ ดีใจละขอขอขอบคุณ เนาะ
แม่น
พอได้ค่านม
พอได้ค่านมค่าเป็นเพิดเด้
<laughs> อันนี้หลานก็ยิ้มนะครับพี่น้อง
ค่าเป็นเพิดค่าผ้าเปียก
อ่า เป็นยังไง
เดี๋ยวพักก่อน
ตอนนี้ผมก็ เริ่มกล้าอุ้มแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวนี้เมื่อวานก็อุ้มไปโรงพยาบาลใหม่ๆก็ ไม่ค่อยกล้าอุ้มปานใด <laughs>
อีพ่อกับตอนที่เรียกเราบ่กล้าอุ้มเด้
เออ
เราจะหลุดมือเด้
ด้านหลุดมือนะครับ เพราะ ความหักนะครับ ความหัก ถ้าเราก็ย่านเขาเจ็บนะครับ เมื่อวานผมก็อุ้ม จากรถนะครับ ไปโรงพยาบาลนี่ไปอยู่ ที่ตัวน้องหลาน ก็เลยอุ้ม เนาะ
ว้าย
ฮ่าฮ่า
หิวบ่ลูก หิวนม
บ่แล้ว
หิวนมบ่
หิวนม ตอนนี้ก็ได้กินนม สองชั่วโมงครับต่อเทื่อนะครับเทื่อละสองอ่อน
เนี่ย
หมอเพิ่นให้กินนมจั่งซี้
นั่น
อ้าง
ยิ้มใส่ผ้าแล้ว
คือผู้ใดฮะ คือผู้ใดว่าอีหล่าน้อยอะ
เอาพกก่อนก็ได้พกก่อนก็ได้
เอาให้ให้ ให้
ปึ๊บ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 
ให้ให้เบิ่งเด้อ ฮะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อให้ให้โซ่เสียงเด้อลูกสิได้เป็นนักร้องบ่ ให้
นาน
อ้าวบอกให้ละอื้อเลยบัดนี้ลูก
อึเสียผ้าเลยจะไปซักใหม่เลย
อื้อให้ลุงลุงตาตา ให้ยายฟังดู เสียงดีบ่อีหล่ะ เอ้า เอ้า
ปึ๊บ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 วิดคิงวิดคิงวิดคิง
เอ้า เฮ็ดคิง <laughs>
คิงเว้ยคิงเว้ย คิงเว้ย
นี่นะครับเป็น เป็นเครื่องปั๊มนมครับพี่น้อง นมลำพังมีหลายเนาะแล้วก็ ใส่ขวดนี่ไว้นะครับใส่ขวด แบ่งเป็น สองอ่อนเนาะพังเนาะ
แม่น
จักหน่อยก็สิได้ปั๊ม เข้าตู้เย็นนะครับไว้ แช่ซองฟิตไว้ละลายนะครับเพราะว่า ตอนนี้น้อง บ่ดูดนมเพิ่นลึง มันลึงขวดแล้วครับนมแม่ก็หลายอยู่ ลึงขวดแล้ว เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลนี่ก็ได้กินแต่นมขวดนะครับ ยามมื้อคืนก็กินนมเก่งเก่งยามมื้อคืน ท่านว่า
พ่อแม่เหงานอนงอกงอก
<laughs> พ่อแม่เหงานอนนะครับอ่ะ
สองชั่วโมงตื่นเทื่อหนึ่ง
บ่ค่อยได้หลับได้นอนนะเป็นหลับตื่นๆนะครับสองชั่วโมงก็ต้อง ลุกมาให้นมลูกกินนะครับ เข้าใจถึงความรักของพ่อของแม่เลยนะครับ อ่ะ <laughs> เราก็เป็น พ่อแม่ป้ายแดงเนาะ น้องยามกลางคืนน้องสิบ่ค่อยไห้นะครับบ่ค่อยไห้เนาะสิไห้แต่ตอนอาบน้ำเนาะ
แม่น
บ่ค่อยยากนะครับถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่ เลี้ยงง่ายอยู่
ให้หยังลูก ฟังเสียงบ่ลูก
<laughs> ฟังเสียงยายเว้ากันย่า
ฟังเสียงยายฟังเสียงย่าบ่ลูก
ว่าเสียงย่าคุณย่าพูดกันนะคะ เสื้อเสื้อพี่โชวาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ้าว พี่โชวาก็ไปโรงเรียน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย
เอา
อุ้ย
เป็นไรเป็นไร เอา
มึงจังนึงจังไดจะคือบักโจ
ฮะ
มึงจังนึงจังไดจะคือบักโจ
เห็นวะ ที่ผมโจ้วะ
แม่นเบิ่งทางข้างนี่สินะจะคือบักโจตอนยังน้อย
เออ หัวหัวหัวบ่หยองคือโจ้แล้วผมตรง
แต่หัวบ่หยองแต่ หัวบ่ยาวคือบักโจ
อืม มันก็สิคือกันตัว หน้าโจ้อันนี้โจ้ได้หลานแล้วนุ่มโจ้ <laughs> ตื่นแล้วนอนนั่นเหมือนเหมือนเว้นเนี่ย
ตื่นนอนหลายมือยายไหมนอนดีหลายตอนมันขึ้นกับสวยๆลูกเอามาเห็นสิ ตื่นนอนหลายมือตัวสินอนอิ่มเป็นอิ่มเนาะ
ครับ
บอบบี้บอบบี้ มันน่าอร่อย
อาหารหน้าให้ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแน่น้องซันวา
จ๊ะเอ
นี่นะครับ ครอบครัวไทยลาว
จ๊ะเอ
วันที่แปดนาอีพอสิมานะครับ
แมน
ไอ้วุฒเพิ่นก็สิมานำ ไอ้วุฒนะครับเพิ่นก็ แล้วดีไอ้วุฒสิมีธุระไปทางนครพนมนะครับก็สิรับพ่อเฒ่ามาพร้อม ก็สิให้ไอ้วุฒนะครับเป็นธุระให้
โอ้ย โอ้ย อยากกินนมบ่ลูก
อ่ะอยากกินนมอีกแล้วฮะ กินนมให้ พี่น้อง เอฟ ซี บ้างเนาะ
เบิดก่อน
กินนมเนาะลูกนะ
เบิดก่อน <laughs> กินมัมมัมเด้อ
กินมัมมัมบ่ น้องก็กินเก่งเก่งนะครับพี่น้อง นะ ก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ให้กำลัง แรงใจนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้อง นะ ผมบ่มีหยังไงก็ก็มีแต่คำขอบคุณเด้อครับพี่น้อง ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้อง บ่ข้ามโฆษณาก็ สิขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับพี่น้อง ใครยังบ่ติดตามก็ ฝากติดตามให้เด้อครับ ช่องน้องผาง คำผางสาวนาฮีแล้วก็ตะเว้นนะครับอีกช่องหนึ่งก็ บาวุฒนะครับออกไปเลาะกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาทั้ง สามช่องนะครับ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ
อาบน้ำให้แก้แก้
เฮาก็มีพยานหลักเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องซันวานะครับเด็กหญิงวรันธรจันไทยนะครับ ก็เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ได้รับสิทธิ์ทุกอย่างเป็นคนไทยนะครับตามพ่อ มีบัตรสวัสดิการอย่างทุกอย่างนะครับ
ลองกินนม
อ่าน้องผาง
ซ้อมไว้ซ้อมไว้สิ
จะให้ลูกกินนมนะครับ
ยายซ่าว่าจะเก่งแท้ ว่ากูเก่ง
กินนม
ว่าว่ากูเก่งนะว่าแต่กูเก่ง
ให้ตาตายายๆมึงโน่นน้องซันว่าเอ้ย
เก่งในสถานการณ์บังคับ
น้องซันว่ากินนมเก่งบ่
อย่าไปฝันน้ำมูได้แม่นว่า
ดูดู
โอ้ย
กินนมให้ตาตายายๆดูหน่อย
สถานการณ์บังคับ ที่เก่งปานใดเด้ออย่าเกียบ
<laughs>
น้องเหมือนใครเอ่ย
เพิ่งกินตอนอาบน้ำเลย
กินนมโชว์หน่อยค่ะ
กินนมโชว์หน่อย
ให้ตาตายายๆดูหน่อย
<laughs>
<laughs> นี่ครับพี่น้อง ความรู้สึกแรกที่เห็นลูกเป็นยังไงครับ
เห็นลูกว่ะ
ความรู้สึกแรกเหรอ
ที่ตอนออกออกมาแรกมันวะ
แม่น
ดีใจแบบมันตื่นเต้นเลยกระโตก็สั่นไปเบิด
แม่น ตัวสั่นเลยแม่นบ่
แม่น
อ้ายก็ดีใจบ่รู้สิเฮ็ด จั่งใดก็น้ำตาไหลพุ่นล่ะ ดีใจ น้ำตาแห่งความ
ออกมาปุ๊บเลย
ตื้นตันใจเนาะ
แบบให้เสียงให้เห็นนะ
เออ
ก็เจ้าก็เอามาพาดใส่เอิกเฮาเด้
เห็นเห็นที่แรกไอ้ป่าน่ะส่งรูปไปให้เพราะว่าอ้ายเดินเอกสารเอ้า หน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนแม่เลยเห็นบ่พี่น้อง
<laughs>
หน้าเหมือนแม่คำผางนะครับ
แก้มละคืออยู่แต่ดังกับคิ้วละได้พอ
เอา
พาแล้ว
<laughs>
พาแล้วเก็บ
ผมได้ไผ
มาบ้านมาอยู่ทุเรศเลยมาก่อน
ผมได้คำนางผมนะผมดกคือคำนาง
เขาน่ะอยู่กับหลาน
นี่แม่เนาะ
แม่น
นี่ยายนะครับยายเป็นผมตรงเนี่ย
ผมตรง คำนางกับผม
ยาย
ไปขึ้นมันเนาะจะว่า
ตรงคือกัน
เออคำนั่ง
บ่ อือ
อ่ะ
แม่ละหัวฟูแม่ ดีแต่บ่ติดเอาแม่
อ่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ให้การรับชม คลิปวิดีโอจนจบนะครับ
ฮะ
พอกัน อี พี เนี่ยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องผาง
สบายดี
ครับผม
ไป ลูกไปกว่า อีอุ้ยเอ้ยไปแล้ว